สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าช่อง AutoZeeter นะครับที่อยู่ในช่วงในกล่องนี้มันคืออะไรภาคที่ เจ็ดแล้วนะครับผมโอ้โหจะทำอาการมากนะครับให้ถึงสิบภาคแล้วนะครับขัดเว้นยังไม่ช่วยกันกดติดตามฝากช่วยกันทำกันนะครับนะ นะ มากดติดตามแล้วคอยหน้าตาดีคอยหน้าตาตาเราทุกคนค้าขายดีค้าขายดีนะครับ อ่ามาดูกันว่าในกล่องนี้มันคืออะไรนะครับนะ ให้พรกันเสร็จแล้วมาแกะกล่องเลย ให้พรขอผล subscribe เสร็จแล้วมาแกะเลยนะ ให้พร โอ้ย หนังสือพิมพ์ทั้งนั้น ของไม่แค่นี้แพ็คมาซะใหญ่เลย อ่ะมาแกะอันนี้ไม่คืออะไร มันคือ อะไร มันคืออะไรวะ นะ นี่ พอจะได้ จูนอัพนะครับนะนี่ มามาแกะกันเลย ไม่มีอะไรนะครับฮะ นี่มันคืออะไรอุ้ย อุ้ยอุ้ย มันอย่างนั้นนะครับ อุ้ย เปิดดูกันเลย เปิดดูกันเลยนะครับมาสไลด์กัน สไลด์เรียบร้อยมา ปั๊มมา ปั๊ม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  ปั๊มได้แล้วชัดเจอ อันพอชัดเจอครับผมนี่ เป็นดอสชาร์เจอร์ คันที่สองนะครับ นี่โพอีกนะครับ นี่ นี่ดอสชาร์เจอร์ เห็นไหม รถเจอนะครับนี่ รถเจอ รถเจอนะครับ นี่ ลูกแข่ง เป็นครับ อือ อ่า อืม เป็น ของแต่งนะสีส้ม สีส้มนะสเต็มนะครับ ต่อไปสเต็มสเต็มนะครับนี่สเต็ม ข้างอ่ะ จะเป็น ยางครับยาง เห็นไหมยาง ครบหมดแล้ว มา มากรอบกันเลย มากรอบก็ง่ายๆนะครับ คุณจะสวมลงไป นี่ก็สวมลงไปตรงนี้ นะครับ จะสวมยากนิดหนึ่งนะครับ โอ้ยังได้ ไงครับนี่ ยางเราจะไม่ใส่ เขาแถมมาให้ผมก็จะไม่ใส่ สติกเกอร์ก็จะไม่ติด นี่โอ้เสร็จสับมาแล้วครับนี่ นะครับการแกะนะครับ นี่ มองจะเป็นจุดอัพนี่ รถไวเปอร์นะครับรถไวเปอร์สีเขียวนะครับนี่โอ้ย นี่ โอ้ย สุดยอดครับ ใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ จะให้ โตซีเตอร์ก้าวพัฒนาต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้โตซีเตอร์ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย